สี่พฤติกรรมที่ทำให้น้องสาวของหลายๆคนมีกลิ่นนะคะ เป็นเรื่องที่สาวๆหลายๆคนกังวลใจและก็ทำให้ไม่มั่นใจเป็นอย่างมากเรื่องของกลิ่นของจุดซ่อนเร้นหรือว่าน้องสาวของเรานั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้หลินด้วยนะคะ หลินเป็นเจ้าของแบรนด์ RAWEE เองค่ะ ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการทำความสะอาดอย่างเป็นประจำหรือระหว่างวันนั่นเองนะคะ เรื่องของการทำความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ เพราะในหนึ่งวันเราต้องเจอเชื้อโรคแบคทีเรียจากการเข้าห้องน้ำหรือทำกิจกรรมต่างๆ มันก็จะส่งผลในเรื่องของกลิ่นเราได้ ข้อที่สองนั่นก็คือเรื่องของการใส่ชุดชั้นในหรือกางเกงในที่รัดแน่นจนเกินไปหรือตัวเก่านั่นเองนะคะ ส่งผลให้เกิดความอับชื้นแล้วก็อึดอัดนะคะ จะส่งผลในเรื่องของกลิ่นได้นะคะ ถ้าเกิดความอับชื้น ข้อที่สามนั่นก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ของหมักของดองอาหารรสจัดนะคะ จะส่งผลต่อภายในนะคะ ออกมาสู่ภายนอกในเรื่องของกลิ่นได้นั่นเอง ข้อที่สี่ในเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงนั่นเองนะคะ การก่อนมีประจำเดือนหลังมีประจำเดือนหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็จะส่งผลให้เรื่องของกลิ่นน้องสาวออกมาได้นั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องกลิ่นของน้องสาวนะคะ เป็นเรื่องที่ธรรมชาติของสาวๆมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราดูแลทำความสะอาดแล้วก็ปกป้องป้องกันเป็นอย่างดีนะคะ เรื่องของกลิ่นก็จะไม่มารบกวนใจแล้วก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ